โอเค วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา52 นะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ A คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ 1 และ B คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 10x ลบ 10y บวก 49 เท่ากับ 0 ถ้า p เป็นสมาชิกของ A และ Q เป็นสมาชิกของ B แล้วระยะทางมากที่สุดที่เป็นไปได้ระหว่างจุด P กับจุด Q คือเท่าไหร่ โอเค ข้อนี้พี่แบงค์มาโฟกัสที่ A ก่อน A คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ 1 ดังนั้นนี่คือสมการวงกลมปะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 รัศมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ รัศมีคือ 1 ดังนั้นถ้าพี่แบงค์มาวาดรูปดู มันก็คือรูปที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 วงกลมรัศมี 1 หน่วย ก็คือเถิบออกมา 1 หน่วยเป็นรูปประมาณเล็กๆ ประมาณแค่นี้เอง ถูกปะครับ ทีนี้พี่แบงค์มาวาดรูปตัว b บ้าง b คือสมการวงกลมหรือเปล่า เป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2พี่แบงค์เดาว่ามันคือวงกลมอ่ะ เพราะว่าสัมประสิทธิ์มันเท่ากันอยู่ แต่ทีนี้พี่แบงค์จัดรูปเอา x กำลัง2ลบ 10x มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอา y กำลัง2ลบ 10y มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ย้าย 49 ไปลบอีกข้างหนึ่ง ทีนี้การเพิ่มตัวสุดท้ายนี้เพื่อให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ จะต้องเอาตัวเลขตรงกลางเนี้ยหาร 2 ยกกำลัง2 10 หารด้วย 2 เหลือ 5 ยกกำลัง2ก็เลยได้ 25 เช่นเดียวกันกับฝั่งนี้มันคือ 10 เอาไปหาร 2 ก็คือ 5 ยกกำลัง2ก็คือ 25 แปลว่าพี่แบงค์จะต้องมีการบวกเข้าด้วย 25 2 ตัวถูกไหมครับ ดังนั้นสมการนี้ก็คือกลายเป็น x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ถ้าหากวาดรูปจุดศูนย์กลางของข้อนี้อยู่ที่ 5 5 วงกลมเป็นวงกลมรัศมี 1 หน่วย ก็แปลว่ากระเถิบออกมาแค่นิดเดียวเหมือนกันถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์เอา2รูปนี้มาวางอยู่ในแกนเดียวกัน มันจะอยู่ตรงไหนกันบ้าง รูปสีชมพูจะอยู่ที่จุดศูนย์กลางรัศมี 1 หน่วย รูปสีแดงจะอยู่ที่จุด55รัศมี 1 หน่วย มันเท่ากันเลยนะครับ ตรงนี้คือ 55 ขอโทษนะครับ คู่อันดับ 5 5 ส่วนตัวนี้จุดศูนย์กลางคือคู่อันดับ 0 0 เขาบอกว่า P กับ Q คือ เขาบอกว่า P เป็นสมาชิกของ A และ Q ก็เป็นสมาชิกของ B โดยที่มันเป็นระยะทางที่มากที่สุด พูดง่ายๆก็คือ P เป็นจุดบนเส้นรอบวง Q ก็เป็นจุดบนเส้นรอบวงที่ไกลกันมากที่สุด เวลาเราหาจุดบนเส้นรอบวงที่ไกลกันมากที่สุดนะครับ จุดที่เกิดขึ้นนั้นจะต้อง ผ่านจาก จุดศูนย์เส้นเราลากเส้นที่ผ่านจุดศูนย์กลางเนี้ย มา แล้วจุดปลายสองข้างจะเป็นจุดที่ไกลที่สุดเสมอ ใช้สีอะไรดีนะให้เห็นชัดๆ โอเค ใช้สีฟ้าเข้มนี้แล้วกัน ฟ้าสะท้อนแสง โอเค จุดเนี้ย ก็คือจุด P แล้วจุดเนี้ยก็คือจุด Q แต่ทีนี้เวลาที่เราจะหาเนี่ย เราจะหายังไงดี เพราะว่าจุด P ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน จุด Q ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับ สิ่งที่เราหาได้ง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือ เรารู้ว่าตรงกลางเนี้ย เราสามารถหาระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางได้ แต่ด้านข้างๆเนี้ย มันก็คือรัศมีของวงกลมปะครับ ของรูปวงกลมรูปที่ 1 แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือรัศมีของวงกลมของรูปที่ 2 ซึ่งจริงๆแล้ว r ของทั้งคู่ก็คือ 1 อยู่ ดังนั้นปัญหาของพี่แบงค์ก็เลยคิดแต่ว่า d dog คือเท่าไหร่ d dog คือระยะทางระหว่างจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลาง ยังจำสูตรได้ไหมครับ ระยะทางระหว่างจุดถึงจุด ตัวนี้คือ x 1 y 1ตัวนี้คือ x 2 y 2ระยะทางระหว่างจุด 2 จุดก็คือ x 2ลบ x 1ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดยกกำลัง2โอเคนะครับ เท่าสูตรนี้มาใช้ ก็เลยกลายเป็น square root 5ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ5ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2ก็เลยมีค่าเท่ากับ square root 25บวก25ก็คือ root 50ก็เลยกลายเป็น5 root 2แต่ระยะทางของ PQ ระยะทางของ PQ ต้องมีค่าเท่ากับ R1 บวก d dog แล้วก็บวก R2 R1 คือ 1 d dog คือ5 root 2 R2 คือ 1 ดังนั้นถ้าเอามาบวกกันมันก็คือ2บวก5 root 2ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูกันว่าตอบ choice อะไร ก็เลยตอบ choice 2ครับ